นี่นะครับจะ จะเดินไปบ้านอยู่แล้วครับนี่พามาดูโซนนี้นะครับโซนนี้จะเป็นโซนใหม่อีกโซนหนึ่งนะครับพยายามเร่งจะให้เสร็จทันนะครับโซนนี้จะมีอะไรเดิมแล้วครับอะไรพรีเมียมนะครับคือหลายๆอย่างโซนนี้ก็จะมีตู้กระจกมีบาร์กระจกนะครับเป็นโซนไลฟ์สดด้วยนี่จะมีบาร์ไลฟ์สดนะครับจะปรับเปลี่ยนใหม่นะครับตอนนี้แต่ก่อนจะเป็นของโละนะครับตอนนี้ก็จะมีของเดิมอะไรเดิมอะไรเบิกศูนย์นะครับ กองอากาศสายคันเร่งสายคลัตช์นะครับเริ่มเข้าแล้วก็พวกเบาะจะเยอะมากนะครับร้านนี้ นะครับโซนนี้จะเยอะมากแล้วก็ตู้กระจกเราก็ติดแล้วครับตู้กระจกใหญ่มากนะครับแล้วก็จะมีตู้กระจกเข้าอีกประมาณ สี่ห้า ตู้นะครับในโซนนี้ครับฝากติดตามและของที่จะรอรื้อนะครับ ของที่จะรอรื้อฝากติดตามไปเลยนี่ เยอะมากเดี๋ยวถอยให้ดูเลยนะครับ เยอะมากกองเบลเลอร์เลยครับรอรื้ออยู่นะครับรอรื้ออยู่ไม่ว่าจะเป็นโซนล้างสต็อกนะครับก็นี่จะเป็นโซนใหม่อีกโซนหนึ่งนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับใครที่มาร้านนะครับมารื้อมาชมนะครับมาดูมาถามนู่นทำนี่อาจจะไม่มีแต่ต่อไปนี้อาจจะมีครบทุกรุ่นนะครับ ฝากติดตามร้านเล็กๆของคนรักรถด้วยด้วยนะครับ BOYBIKESHOP นะครับใครสนใจนะครับ ฝากติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดยังไงก็ได้บอกเพื่อนๆก็ได้ให้มาติดตามเรานะครับร้านเรามีอะไรดีๆเด็ดๆราคาไม่เบาแต่รวดเร็วนะครับหมายถึงว่าขายเร็วขายไวขายด่วนๆเพราะเรางานเหมาเราเยอะมากนะครับ